คุณถกลเกียรติวีรวรรณ
หน้าที่ของผู้กำกับการแสดงนะครับก็คือต้องกำกับนักแสดงแต่ไม่ใช่แค่กำกับนักแสดง กำกับทีมงานกำกับทั้ง production พูดง่ายๆก็ต้องดูทั้งภาพรวมต่างๆแล้วก็ รายละเอียดด้วยนะครับผู้กำกับเป็นคนเล่าเรื่อง ที่จะ ผ่านการแสดงของ นักแสดงแต่ละคนหรือว่าการทำงานของทีมงานแต่ละคนนะครับ ถ้าเผื่อ ทีมงานเก่งนักแสดงเก่งผู้กำกับก็โชคดีหน่อยถ้าเผื่อทีมงานไม่เก่งนักแสดงไม่เก่ง ผู้กำกับก็เหนื่อยหน่อยนะครับวันนี้ผมเชื่อว่ามีทั้งผู้กำกับที่เหนื่อยมากแล้วก็ผู้กำกับที่อาจจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับรวมอยู่ในหน้าที่นี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เหนื่อยเหมือนกันหมดละครับไม่อาจจะมีเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยบ้างนะครับเพราะว่าการควบคุม ทั้ง production แล้วก็ทั้งทีมนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็รายชื่อของผู้ที่ ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงฐานะผู้กำกับยอดเยี่ยมในปีนี้ปีต่อไปนี้ครับ
กฤษสุกรามงคลจากผู้ใหญ่ลีกับนางมา
มานั่งตรงนี้ด้วยกันนะจ๊ะ มือคนนุ่ม
ท้ายแล้วแกก็เป็นได้แค่หมามองเครื่องบิน
คุณจะขอฉันแต่งงานทั้งที คุณต้องปรึกษาปืนด้วยเหรอคะ
คือ ก็ ผมไม่เคยเนี่ยครับ
พงษ์พัฒน์วชิระบรรจงจากดงผู้ดี
แกคงจะได้เลือดชั่วๆของแม่แกมาเต็มตัวสินะ
กรุณาหยุดปรักปรำแม่ของดิฉันได้แล้วนะคะ
เจ็บปวดแทนกันไปด้วยเหรอฮะแต่สิ่งที่คุณทำลงไปมันรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับอะไรที่คุณเรียกว่ารุนแรงเกินกว่าเหตุ แกเกลียดฉันแกก็เลยอยากทำลายทุกอย่างที่เป็นของฉันใช่ไหมมันสารแล้ว
สยามสังวริบุตรจากเมียหลวง
คุณพี่รู้จักคำว่าหน้าด้านด้วยเหรอคะเนี่ย
ถ้าไม่รู้จักก็เกินไปหน่อยแล้วล่ะค่ะ เพราะคุณมาทำให้ดูทุกวัน
ต่อให้คุณมีผู้หญิงใหม่อีกสักกี่คนหรือว่าแต่งงานใหม่อีกสักกี่ครั้ง คุณก็ไม่สามารถทำร้ายความรู้สึกฉันได้แล้วล่ะ
สันสีแก้วหล่อจากชิงชัง
สัญชัย
พ่อ พ่อฉันขอโทษนะพ่อฉันไม่ได้ตั้งใจอะพ่อ
มึงจำไว้ กูไม่มีลูกอย่างมึง ปล่อยกู
อำไพพรจิตไม่งงจากสูตรเสน่หา
พันธ์ของเราเป็นไปมากกว่าเพื่อนร่วมงาน
เล็กก็ขอเลิกกับตาเราสองคนเลิกกันแล้ว
แล้วคุณ ก็ perfect ในสายตาผมเสมอ
และ ผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชนะครับได้แก่ โอ้โห คนนี้ผมรู้ครับว่าเขาเหนื่อยมากครับคุณสันสีแก้วหล่อครับจากชิงชังครับ
ก็ ขอบคุณพี่บอยขอบคุณพี่ป้อนนะครับสำหรับ โอกาสที่ให้ทำละครเรื่องนี้ ขอบคุณทีมงานนักแสดงทุกท่าน ที่ตรากตรำทำงานหนักกันมา50กว่าตอนในตลอด 6-7 เดือน ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณครอบครัวขอบคุณภรรยาที่เป็นกำลังใจ ละครเรื่องชิงชังเป็นละครของ สี่สาวชาวท่าน้ำอ้อยที่เกิดจากพ่อและแม่ เดียวกัน เป็นละครที่บอกว่าสี่สาวนี้ เขาชิงชังกันเขาโกรธแค้นกัน ตอนทำผมก็ทำอย่างสุดฝีมือให้เขาโกรธกันจนคิดว่าเขาคงจะไม่มาเผาผีกันเลย แต่สุดท้าย ละครเรื่องนี้ตอนที่เรตติ้งดีที่สุดก็คือตอนที่สี่สาวกลับมาอยู่ด้วยกันและรักกันเหมือนเดิม ผมคิดว่าน่าจะมีความหวังสำหรับประเทศนี้ถ้าทุกคนรักกันครับขอบคุณครับ